บอกได้เลยว่าเฮ้ยไม่หยิบมารีวิวก็ไม่ได้แล้วปะให้คุณอร่อยกับเค้กที่ทำเองง่ายๆด้วยไมโครเวฟ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้ทุกคนฟ้าได้ไปเซเว่นใช่ไหมคะและมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเซเว่นนะเดี๋ยวนี้เขามีอุปกรณ์ทำเค้กแล้วนะคะไม่จำเป็นต้องทำเค้กในระยะเวลาที่นานก็สามารถทำเค้กกินเองได้นั่นเองนะจ๊ะบอกได้เลยว่าเฮ้ยไม่หยิบมารีวิวก็ไม่ได้แล้วปะเขามีทั้งหมดสองรสชาตินะคะมีทั้งวานิลาแล้วก็ช็อกโกแลตนะคะซึ่งวันนี้ฟ้าหยิบรสช็อกโกแลตมานะคะก็คืออันนี้เลยค่ะทุกคนอันนี้นะคะเป็นของตา Imperial นะคะคือเป็น Imperial Easy Bake นะคะให้คุณอร่อยกับเค้กที่ทำเองง่ายๆด้วยไมโครเวฟนั่นเองนะคะบอกได้เลยว่าเฮ้ยมันน่ารับประทานมากๆเลยค่ะและที่สำคัญนะทุกคนกล่องนี้นะคะราคาอยู่ที่หกสิบเก้าบาทเท่านั้นเองแค่หกสิบเก้าบาทแล้วก็มีเค้กกินเองที่บ้านแล้วนะคะวัตถุดิบคือใช้ไม่เยอะเลยนะคะแค่สามขั้นตอนเท่านั้นเองเนาะบอกได้เลยว่าใครนะคะที่ไม่ใช่สายเบเกอรี่ทำเค้กไม่เป็นแต่อยากกินเค้กฝีมือตัวเองทำง่ายๆวันนี้เราจะมาทำให้ดูนะคะเอาล่ะทุกคนมาที่ขั้นตอนแรกกันดีกว่านะคะคือขั้นตอนของการแกะนั่นเองนะคะนี่เลยมาดูสิว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะ วู้ทำเค้กง่ายๆเพียงแค่หนึ่งนาทีคือหนึ่งนาทีก็สามารถมีเค้กได้แล้วนะจ๊ะอุ้ย เขามาเป็นถ้วยแบบนี้ทุกคนเนี่ยสะดวกนะเออไม่ต้องแบบล้างอุปกรณ์อะไรเยอะแยะมากมายนะคะเปิดฝามาเขามีอะไรมาบ้าง ดูซิ เขามีแค่แป้งแล้วก็ถ้วยเนาะสิ่งที่เราต้องเตรียมเพิ่มเติมนะคะก็มีไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะแล้วก็ส้อมไว้คนส่วนผสมให้เข้าๆกันมาดูซิว่าวิธีการทำเขาทำอะไรบ้างเนาะวิธีการทำคือตีไข่หนึ่งฟองเนาะใส่ลงไปในถ้วยแล้วก็เติมแป้งนะคะใส่หมดห่อนี้เลยเนาะแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะแล้วก็เข้าไมโครเวฟโดยไม่ต้องปิดฝาหนึ่งนาทีหรือจนกระทั่งสุกนั่นเองเนาะเอาล่ะมาเริ่มขั้นตอนแรกกันดีกว่าคือขั้นตอนของการตอกไข่โอเคเดี๋ยวคุณฟ้าก็ตอกไข่เสร็จนี้เสร็จใช่ปะคะฟ้าก็คนไข่ให้เข้าเข้ากันเลย ตีไข่เลยนะคะเห็นปะ วู้ตีไข่เสร็จแล้วใช่ไหมคะทุกคนฟ้าก็จะใส่แป้งเนาะ ฟ้าก็จะค่อยๆใส่ลงไปเลยนะคะนี่เลย โอเคค่ะทุกคนพอฟ้าใส่แป้งเสร็จใช่ปะคะฟ้าก็จะคนเลยนะคะคนให้แบบว่าส่วนผสมเขาเข้ากันเลยนะขั้นตอนนี้คือต้องเบาๆหน่อยนะเดี๋ยวมันจะแบบฟุ้งๆนะคะฟุ้งๆคือ คือฟุ้งนั่นเองเนาะจะบอกว่ากลิ่นช็อกโกแลตคือเข้มข้นมาก อ้ายอีฉันทำหกค่ะ คือไม่มีอะไรบ้างที่เราจะไม่ทำหก ไม่มี ไม่มีจริงๆ วายป่วงหมด ทำอะไรก็แบบหกเลอะเทอะเปื้อนเอาล่ะทุกคนค่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะหกเหมือนเมื่อกี้นี้อีก ทำง่ายนะทุกคนฟ้าว่าแบบมีแค่เนี้ยก็สามารถทำเค้กกินเองได้แล้วนะคะทุกคนมันเริ่มแบบจับตัวเป็นก้อนเห็นไหม แต่มันก็ยังคนไม่ดีอ่ะ ต้องคน อีกเยอะๆ เยอะๆเลย เยอะๆ เยอะๆ คน ดุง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 เอาล่ะเดี๋ยวฟ้าจะขอตัวนะคะ ไปเวฟหนึ่งนาทีก่อนนะ หรือจนกระทั่งสุกนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาให้ดูนะคะว่าเฮ้ยหลังจากทำเสร็จแล้วหน้าตาเขาจะเป็นอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็ผ่านไปเวลาหนึ่งนาทีนะคะ ไวเหมือนโกหกมากๆเลยจริงๆนะคะ นี่เลยหน้าตาเค้กเราก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าเฮ้ยอีฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าข้างในสุกหรือไม่สุกเนาะเอาล่ะไม่รู้ว่าอะไรยังไงแต่ขอชิมก่อนละกันนะคะสาธุขอให้กินแล้วไม่อ้วนค่ะ
No.
เฮ้ยไม่ได้ปะคือมันน่าลองมากเลยค่ะทุกคนมาชิมกันดีกว่า โอ้โหทุกคนดูสิ อุ้ยมันก็ไม่ได้สุกดีนะมันก็แบบอารมณ์เหมือนลาวาปะ เป่าก่อนร้อนมาก อืม อืม อร่อย อืมอร่อยทุกคน เหมือนแบบไอ้ตรงที่ไม่สุกอ่ะ เหมือนเค้กช็อกโกแลตลาวาเลยอ่ะ อืม ถ้าใครมีช็อกโกแลตชิพใส่นะทุกคน เลยเลยเลยตอนที่ว่ากำลังเวฟอะ คือมันจะละลายแล้วมันจะเยิ้มมันจะแบบดีมากอะ บอกได้เลยว่าเป็นแป้งที่นุ่มมาก และดีมาก ช็อกโกแลตคือเข้มข้นจริง อืม อร่อยอะบอกได้เลยนะทุกคนตอนแรกฟ้าเห็นถ้วยนึกว่าจะเล็กจริงๆอะคือชิ้นหนึ่งก็คือถือว่าใหญ่คุ้มกับหกสิบเก้าบาทเลยอะ แล้วเข้มข้นมากอะ อร่อยจริงแต่ทุกคน มันชุ่มฉ่ำยำซาลาเปา อืม ฟ้าว่าเราควรพอนะ อืมเพราะว่าถ้ากินเยอะกว่านี้ก็คือจะหมดแล้ว ขอคำสุดท้ายค่ะ อืม บอกตรงๆและตรงนี้เลยว่า อร่อยนุ่มเหมือนเค้กที่แบบว่าเราไปซื้อตามร้านเลยคือมันดีมากช็อกโกแลตเข้มข้นมากแต่ถ้าไม่บอกว่าเฮ้ยเราทำเองนี่คือแบบ ซื้อมาหรือเปล่า วัตถุดิบเตรียมไม่เยอะแค่ไข่หนึ่งฟองเท่านั้นเองก็สามารถมีเค้กอร่อยๆแล้วทำกินเองได้ที่บ้านนะคะ เขามีทั้งหมดสองรสชาตินะทุกคนมีทั้งรสวานิลาแล้วก็รสช็อกโกแลต แต่ส่วนตัวรสช็อกโกแลตอะเข้มข้นมากแต่ว่าถ้ามีโอกาสจะลองรสวานิลานะคะโอเคค่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดนะคะวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บ